สวัสดีครับเช้าวันที่สิบห้าเมษายนหกสาม เช้าของการทำงาน ปกติ ก็จะเป็นวันหยุดนะครับแต่ปีนี้ก็ทำงาน ทำงานคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง ผมมีวันหยุด ทำตลอด เป็นปีแรกของการทำงานที่บ่มีวันหยุด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า ยาวครับยาวครับพี่น้องยาว มื้อนี้ก็ ผมมีอย่างไรครับมื้อนี้ งานลอกนาดินครับ นาดินสวยๆงามๆผู้ใดอยากได้ก็ ติดต่อ ฝากข้อความ ไปได้แล้วครับ มื้อนี้ก็อยู่กับแคทแคทเทอร์ปิล่า สามหนึ่งแปด ดี สามหนึ่งแปด ดี ทู มื้อนี้นาดินก็บ่หลายครับนาดินประมาณร้อยสองร้อยรถนี่แหละครับ ก็ โอ้ย